สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรดับล่างทุกหลักนะครับก็เป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับในงวดที่ผ่านมานะครับสูตรมันดับศูนย์แล้วก็ดับเก้าดับเก้าเนี่ยก็คือสูตรที่ยังเดินอยู่นะครับส่วนเลขศูนย์เนี่ยเป็นสูตรที่ กลับมาเข้าใหม่นะครับแล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งดับสามนะครับดับสาม ดังนั้นวันนี้ก็จะมาคำนวณทั้งสามสูตรเลยนะครับ ว่างวดใหม่จะได้เลขอะไรนะครับย้อนมาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่หนึ่งก่อนนะหลักแสนบวกกันสามครั้งบวกหน่วยบนนะบวกร้อยหน้าครั้งที่สอง ห้าครั้งบวกสิบท้าย ครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกห้าคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวสูตรที่สองหลักแสนบวกกันสองครั้ง สามครั้งนะครับแล้วก็บวกสิบล่างสองครั้งบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสองคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับเอามาดูตัวเลขงวดใหม่เลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับเอาหลักแสนเนี่ยบวกกันสามครั้งก็ได้ศูนย์ บวกหน่วยบนเลขหก แล้วบวก ร้อยหน้าครั้งที่สอง ห้าครั้งห้า ห้า ยี่สิบห้านะครับ บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งก็เลขศูนย์ บวกสิบท้ายครั้งที่สองก็เลขศูนย์บวกห้า บวกห้าคงที่นะครับ หกในบวกยี่สิบห้าได้สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้า สามสิบหก ได้เลขหกนะครับสูตรที่หนึ่ง งวดห้าสิบเอ็ด ตรงนี้ให้เป็นงวดห้าสิบสอง นะครับ ได้เลขหก ส่วนสูตร ที่สอง เอาหลักแสนบวกกันสามครั้งก็ได้ศูนย์ บวกสิบล่างสองครั้งห้าบวกห้าได้สิบ บวกสิบหน้าครั้งที่สอง สองครั้งสี่บวกสี่ได้แปด บวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง สองบวกสองได้สี่ บวกสิบท้าย ครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกเจ็ด บวกสองคงที่ สิบบวกแปดได้สิบแปด สิบแปดบวกสี่ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง บวกอีกเจ็ด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง สูตรนี้ได้เลขหนึ่ง ดังนั้นก็ รอดูผลนะครับรอดูผลในวันที่หนึ่ง ตุลาคมนะครับว่าหกกับหนึ่งเนี่ยจะดับ จริงหรือเปล่านะครับส่วนเลขหนึ่งนี้คือคือสูตรที่ยังเดินอยู่นะครับ สูตรสูตรนี้นะหลุดเป็นหนึ่งงวด สูตรที่สองก็คือได้เลขหนึ่งเนี่ยสูตรที่ยังเดินดีนะครับคราวนี้มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ มาดูอีกสูตรหนึ่งก็คือดับล่างทุกหลัก สูตรนี้ผมให้เป็นสูตรที่สามแล้วกันครับ สูตรนี้ให้เป็นสูตรที่สาม วิธีการคำนวณก็หลักแสนบวกกันสามครั้งบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างสองครั้งบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่สอง งวดก่อนดับสามนะครับออกห้าแปดนะครับ มาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับมาดูตัวเลขงวดใหม่ เอาหลักแสนบวกกันสามครั้งนะครับ ก็ได้ศูนย์ บวกหน่วยบนเลขหก บวกหน่วยล่างสองครั้งแปดแปดสิบหก บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ดบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขศูนย์บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองคือเลขสอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งแปดแปดสิบหก บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สองคือเจ็ดเท่ากับ หกในบวกสิบหกได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเจ็ดได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหกเป็นสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดเป็นสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด มาบวกอีกเจ็ด ห้าสิบสี่ สูตรนี้ ดับเลขสี่ ดังนั้นเราก็จะได้สูตรดับล่างครบทั้งสามสูตรนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้เป็นวิ่งล่าง เดี๋ยวสูตรวิ่งเดี๋ยวค่อยทยอยลงให้นะครับวิ่งล่างเนี่ย เอาดูดับล่างนะครับ ดับล่างทุกหลัก มีหนึ่ง มีหกหนึ่ง หกหนึ่งสี่นะครับ เลขหกเนี่ยหลุดไปหนึ่งงวดนะครับส่วนหนึ่งกับสี่ยังเดินดีนะครับ ไม่รู้ตัวไหนจะมาเลยนะครับ จะดับอยู่ไหมเนี่ยรอดูนะครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมถึงจะรู้คำตอบนะครับอันนี้ผมก็จะรวบรวมข้อมูล แล้วเอามาลงให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูนะครับวิ่งล่างเนี่ย จะต้องลงสูตรใหม่นะครับเพราะว่าสูตรเก่านี้หลุดหมดนะครับสูตรเก่านี้ไม่ ไม่มีนะครับ มีแต่วิ่งบนสูตรเดียวนะครับดับบนทุกหลักก็คือหนึ่งสี่ ดับล่างทุกหลักก็หกหนึ่งสี่นะครับ ส่วนวิ่งล่างเดี๋ยวต้องต้องรอก่อนนะครับวิ่งล่างวิ่งบนสูตรใหม่ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับสูตรดับบนดับล่างก็ลงครบไปเรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงสูตรเด่นนะครับ ให้นะครับจะเป็นสูตรใหม่นะครับ จะเป็นสูตรใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ